โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาการเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะคะเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระดำริขึ้นเมื่อกว่า 30 ปีที่แล้วค่ะที่อยากจะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งศึกษาแล้วก็ถ่ายทอดวิชาการความรู้ทางการเกษตรแผนใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการเพาะปลูกการเกษตรกรรมการประมงการปศุสัตว์รวมถึงงานด้านศิลปาชีพต่างๆให้เหล่าเกษตรกรรวมถึงประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจในเรื่องนี้เข้ามาศึกษาดูงานที่พื้นที่แห่งนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มานั่งกันอยู่บนรถบัสหรือว่ารถรางค่ะที่เอาไว้วิ่งวนรอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้แหละค่ะเพื่อที่จะศึกษาว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับโครงการที่ว่านี้บ้างนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรามาขอความรู้กันสักนิดนึงดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างกับรักษาการผู้อำนวยการของที่นี่นะคะคุณกฤษณะทิวาตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกฤษณาคะที่โครงการนี้ค่ะมีจุดเด่นที่น่าสนใจคืออะไรบ้างคะ
ไฮไลท์ที่นี่นะคะที่ทุกคนมาแล้วจะต้องได้ดูเนี่ยคือแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ เราได้ยินคำนี้มาบ่อยมากเกษตรทฤษฎีใหม่อะไรคือคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่คะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการดินและน้ำ
ค่ะ
ในพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะซึ่งโดยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น4ส่วนด้วยกันนะคะก็
ค่ะ
จะมีในเรื่องของแหล่งน้ำนาข้าวนะคะพืชผลผสมผสานแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะคะซึ่งโดยสัดส่วนเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น 30 30 30 10 นะคะ
30 30 30 10
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
โดยที่แต่ที่นี่จะไม่ได้ใช้สัดส่วนตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนะคะเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยท่านก็ให้เราปรับเปลี่ยนไปตาม
ค่ะ
ในสภาพพื้นที่ใช่ค่ะอย่างที่นี่เนี่ยของเราสัดส่วนจะเป็น
ตามความเหมาะสม
20 20 50 10 คือประกอบด้วยแหล่งน้ำ 20% เนื่องจากว่าเรามีแหล่งน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะแหล่งน้ำในแปลงเราก็จะลดลงไปหรือ
ค่ะ ค่ะ
20% นะคะเป็นนาข้าว 20% นะคะแล้วก็
ค่ะ
50% เนี่ยก็จะเป็นไม้ผลผสมผสานนะคะแล้วก็มีพืชผักด้วยพืชไร่นะคะส่วนอีก 10% ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของถนนหนทางนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของ การเลี้ยงสัตว์ด้วยค่ะ
ก็คือจะเป็นการทำคล้ายๆกับจำลองเอาไว้เพื่อให้ประชาชนที่เข้ามาดูสามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่าโครงการที่ว่านี้หรือว่าการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ว่านี้เนี่ยเขาประกอบด้วยอะไรบ้างคืออาจจะไม่จำเป็นต้องตามแนวพระราชดำริของพระองค์ทั้ง 100% ก็ได้ก็คือปรับเปลี่ยนทั้งหมดตามความเหมาะสมเอา
ใช่ ค่ะค่ะ ตามความเหมาะสมหรือว่าตามความต้องการของเกษตรกร
ค่ะ
หรือว่าตามในลักษณะของภูมิอากาศลักษณะดินในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ
ค่ะ เป็นแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ของศูนย์ค่ะ
แปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ อันนี้ที่ปลูกนี่คือเราปลูกอะไรบ้างคะมี
ตรงนี้ แปลงนาซึ่งเพิ่งเก็บเกี่ยวไป
ค่ะ
นะคะด้านในก็จะมีตัวที่เป็นแหล่งน้ำนะคะแหล่งน้ำเราก็จะมีการเลี้ยงปลาในแหล่งน้ำมีการมีเล้าไก่เล้าเป็ดบนบ่อน้ำนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีแปลงที่เห็นตรงนั้นก็จะเป็นแปลงผักนะคะแล้วก็เป็นแปลงพวกผักสวนครัวต่างๆก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะ
อืม อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีไม้ผลซึ่งจะเป็นพวก มะม่วงส้มโอ ชมพู่ฝรั่งพวกนี้ซึ่งเป็นไม้ผลทนแล้งนะคะ
ค่ะ
ที่นี่จะมีปริมาณน้ำฝนค่อนข้างน้อย
อืม
นะคะเราก็จะต้องเลือกไม้ผลที่ปลูกที่นี่ด้วยนะคะต้องเป็นไม้ผลที่ทนแล้งแล้วก็ใช้น้ำน้อย
ค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เห็นคุณกฤษณาบอกว่าก็คือฟาร์มปศุสัตว์
ค่ะ
เพราะอะไรทำไมฟาร์มปศุสัตว์ถึงเป็นไฮไลท์เด็ดของที่โครงการเขาหินซ้อนด้วยคะ
ค่ะ ที่นี่เนี่ยจะมีการเลี้ยงเป็นการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ที่ในท้องถิ่นนะคะอย่างเช่นจะเป็นพวกสัตว์ปีกที่มีการเลี้ยงกันเยอะพวกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะที่นี่จะมีตัวที่เป็นไฮไลท์ก็จะมี
ค่ะ ค่ะ อุ้ยมีนกยูงค่ะ
ไก่ไข่เขาหินซ้อนนะคะแล้วก็เป็ดไข่ปากน้ำนะคะซึ่งก็เป็นกึ่งเนื้อกึ่งไข่นะคะซึ่งก็เหมาะสำหรับชาวบ้าน
อืม
เหมาะสำหรับเกษตรกรในพื้นที่แล้วสามารถเลี้ยงได้ง่ายทนทานต่อโรคนะคะส่วนที่เราเห็นเป็นสัตว์ใหญ่เนี่ยนกกระจอกเทศหรือว่ากวางเนี่ยก็เป็นการเลี้ยงสาธิต
ค่ะ
ว่าสามารถเลี้ยงได้ในพื้นที่อย่างกวางที่นำมาจะอยู่ฝั่งนู้นเป็นกวางเมืองหนาวนะคะแต่ว่าเขาก็สามารถเติบโตได้ในพื้นที่นี้นะคะแล้วก็ให้ลูกด้วยจะเห็นว่ามีหลายตัวใช่
อืม ค่ะ กวางนี่เหรอคะ นี่คือกวางเมืองหนาวแล้วเราสามารถเลี้ยงเขาได้ยังไงอะคะ
ใช่กวางฟอนโล ก็เราเลี้ยงตามปกติค่ะเลี้ยงตามปกติแต่ว่าเขาปรับตัวเองนะคะทีนี้
เราใช้วิธีไหนในการเลี้ยงหรอเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ อืม
เดิมเนี่ยเรามีอยู่แค่3ตัว ตอนนี้จะเห็นว่ามีมากมายเลยเขาออกลูกออกหลาน
ค่ะ
นะคะ
อืม เข้ามาถึงช่วงนี้นะคะจะเห็นว่าร่มไม้เนี่ยมีพอสมควรทีเดียวเพราะว่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นนี้ค่ะนี่เขาเรียกต้นอะไรอะคะคุณปริศนา
อันนี้ต้นเตยเปียกค่ะ
เตยเปียก
ค่ะต้นนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของสมเด็จพระเทพนะคะ
อืม อืม
คือ โดยปกติเนี่ยจะขึ้นอยู่ตามที่ชื้นแฉะมีน้ำขัง
ค่ะอ๋อนี่ก็จะมีน้ำขังด้วย
นะคะ ใช่ตรงนี้เราได้มาจากที่ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ค่ะ
ค่ะโดยปกติเนี่ยจะสังเกตเห็นที่ใบของเขาเนี่ยมันมีหนามแหลมๆมันก็ขึ้นอยู่ตามไอ้ชายฝั่งที่ลุ่มอย่างเงี้ยนะคะที่มีน้ำขังชาวบ้านไปโดนก็เจ็บก็ฟันทิ้งฟันทิ้ง
อ่าฮะค่ะ อืม ค่ะ
จนเรากลัวว่าจะสูญพันธุ์ไปนะคะก็ได้มีการมาปลูกอนุรักษ์ไว้
แล้วประโยชน์ เห็นว่านี่คืออีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์สำคัญของที่สวนแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะนี่คือต้นโพสีมหาโพธิ์นะคะซึ่งเป็นต้นไม้ต้นแรกนะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกลงในพื้นที่นะคะเมื่อวันที่
นี่คือ อืม ค่ะ
21 กรกฎาคม 2523 ค่ะ
2523
ค่ะ
ผ่านมาตอนนี้ก็34 35 ปีเข้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะเรามาถึงที่นี่กันแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้คุณปริศนาเนี่ยพาลงไปดูสวนสมุนไพรไทยซะหน่อยที่เห็นว่ามีสมุนไพรมากกว่า 900 กับ 9 ชนิดด้วยกันนะคะเดี๋ยวลงไปข้างในกันค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
มาถึงแล้วค่ะสวนป่าสมุนไพรเขาหินซ้อนนะคะหรือว่าเขาหินซ้อน Herb Garden นั่นเองดูในนี้ร่มรื่นมากๆแล้วก็สมุนไพรเนี่ยนานาพันธุ์จริงๆนะคะ
ค่ะ
มียกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมคะว่าในนี้มีอะไรที่เป็นจุดเด่นของสมุนไพรที่เราควรจะรู้บ้างคะ
ค่ะจริงๆก็มีเยอะนะคะมีเรื่องของบำรุงกำลังก็มี
ค่ะ อย่างนี้เป็นต้น
<laughs>
แม่เดินมาแล้วก็
อย่างนี้เป็นต้นใช่
อย่างนี้โดดไม่รู้ล้มหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้ว่าลักษณะเขาเป็นยังไงเนี่ยค่ะ
ค่ะ ใช่นั่นแหละ
นี่ <laughs> ก็ตามชื่อเลย
ค่ะอันนี้สังเกตที่ป้ายนะคะป้ายก็จะมีชื่อบอกนะคะเป็นชื่อสามัญนะคะแล้วก็เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อวงแล้วก็สรรพ
ค่ะ ค่ะ
คุณนะคะทีนี้มีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือตัวสี่เหลี่ยมที่เห็นนั้น QR code ค่ะ
นี่เลย นี่เลยค่ะ
นะคะ ก็
QR code เนี่ยแหละค่ะ
เราก็สามารถที่จะโหลดแอปแล้วก็สแกน QR code เราสามารถที่จะ รู้ถึงข้อมูล
ลองสักหน่อยดีกว่าเราไม่เคยเห็นสมุนไพรไทยมาอยู่ร่วมกับ
ทั้งหมดเลยนะคะ
QR code มันมาอยู่ร่วมกันได้ยังไงเดี๋ยวเราจะเอาแอปพลิเคชัน
ค่ะเชิญค่ะ
QR code เนี่ยนะคะมาสแกนดูสักหน่อย เฮ้ยเร็วมาก นี่ค่ะขึ้นมาแล้วสำหรับโดไม่รู้ล้มนะคะก็จะมีข้อมูลทั้งชื่อไทยชื่อตามวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ลักษณะนิสัยรวมถึงสรรพคุณของพืชแต่ละชนิดด้วย
มีภาพด้วยค่ะมีภาพ
มีภาพให้เราได้รู้กันด้วยว่าเอ้ย
มีดอกด้วยนะคะค่ะ
สมุนไพรเป็นยังไง นะคะไปดูกันต่อดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเดินในพื้นที่ของสวนสมุนไพรนะคะ15 ไร่ก็ใช้เวลาพอสมควรระยะหนึ่งทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครอยากจะเดินทางเข้ามาศึกษาเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่เขาหินซ้อนซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยพอสมควรเลยทีเดียวนะคะดีไม่ดีอาจต้องเป็นวันเลยนะคะแต่ว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่ติดต่อเข้ามากับทางโครงการก่อนได้
ค่ะค่ะโทรศัพท์มาได้นะคะที่เบอร์
นะคะ
038 554 982-3 นะคะ
ค่ะ
เฉพาะในวันเวลาราชการนะคะเพื่อที่ถ้าเกิดว่ามาเป็นหมู่คณะนะคะเราจะได้จัดวิทยากรสำหรับบรรยายให้ค่ะ
ติดต่อเข้ามาในวันและเวลาราชการนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าอยากจะเดินทางเข้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าที่โครงการเขาหินซ้อนแห่งนี้นะคะเปิดให้บริการไม่มีวันหยุดเลยนะคะ1สัปดาห์มี7วันก็เปิดให้บริการทั้ง7วันเลยนะคะ1ปีก็ไม่หยุดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเดี๋ยวปุ้ยกับคุณกฤษณาต้องขอตัวคุณผู้ชมนะคะไปเดินเที่ยวนะคะในโครงการที่นี่อีกสักหน่อยเพราะว่ามีอีกหลายจุดทีเดียวยังไม่ได้ดูกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ